ปะ โอเคแรด
Hey, bad guys! Get ready to face the wrath of Rath!
โอ้ยเกี่ยวกาเกิน เกี่ยวกาเกิน ปะ เอ้ย โอ้โหคำคำงามด้วยว่ะ ก็ดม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  <laughs> ดมมาทำอะไร อ๋อโอเคกระโดด โดดขึ้นไป
อ๋อมีซ่อนไว้นี่เอง โอเค take back เอาว่ะทำมาเพื่อแม่ว่ะ หมุนหมุนหมุน นี่เสียงอะไรปะ มันนักเกิน มันนักเกินบางที โถเอาแม็กกูเป็นแมวเหมียวเลย เอาวิ่งมาดิเข้ามาดิ เออเออ เออมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ แล้วทำทางไหนขอดูก่อนแล้วกันโอเคไม่พลาด ของฉัน แล้วก็จะเป็นตัวที่สู้ที่เก่งสุดแล้วมั้ง อ่าใครตด อ่ะมันต้องเกี่ยวจะได้สักอย่างไหนตามตาม เอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ โอเคของฉัน ของข้าต้องเก่าๆต้องทำเก่าๆต้องเก่าเป็นไงต้องเก่า เออใครมาตกอะไรแถวนี้วะเนี่ยดมดมฟุฟิฟุฟิเออเม็ดก็ไม่มีอ่ะโอ้โหโอ้โหอย่างไกลโอ้แล้วจะวนทำไมเนี่ยโอ้โห ทุบแม่งเลยเอาหายเอา โอเคโอเคโอเค โอเคเอามาให้แรดเหรอเอาแรดไม่ต้องการเอ้ยเอาดิเอาดิอยู่เหนือกว่า เอ๊บเอ๊บโอ้ยตีแรงเกินโอ้ยตีแรงมากหรือมันอ่อนวะไม่รู้วะ ไงต่อครับพี่ชาย แรดเบื่อนะ โดดเอ๊บ
ปะ โดด เอ้าจบแล้วเหรอ แวะต้องคุยกับไอ้นี่อีกเหรอ
Thank you for your help, monsieur.
โมเซลโม เซลด้วย <laughs> ไม่มีปัญหา
No problem. I'm your biggest fan.
ผมคือบิ๊กแฟน
Ah, merci. But perhaps you could get this.
อ่าเมอร์ซี่
The pieces must be hiding.
ไปต่อ อ่า กลิ่นอะไรเหม็นๆตุตุ
และได้กลิ่นอะไรตุตุ และต้องตามหากลิ่นอะไรตุตุ โอเค ไม่ค่อยรู้เลยว่าต้องมาทางเนี้ยไม่ค่อยรู้เลย ไม่ค่อยรู้เลย ไหนดมก่อนอะไรกลิ่นอะไรตุตุ
อะไรอ่ะ เอ้ามันคือกับดักเหรอ เปิดเครื่อง แรกอีกแล้วเหรอ
ใช่ทางเดิมไหมโอเคทางเดิมไม่ไปแท็กดาวเนี่ยอ๋อโอเคมันต้องดม โอเคโอเคแล้วไปเลยไม่เกี่ยวกับเจ็บคอดมต่อฟุฟิฟุฟิ แม่หรือหมาดมเก่งใช่ไหม แล้วดูดิสียังกินตด อ๋อโอเคทางนั้นใช่ไหมชัวร์โอ้ไม่ใช่ว่ะ เออ I see monster แรดเห็นสัตว์ประหลาด แต่แล้วตีพวกแรง โอ้ยโดดไม่ถึง อย่างนี้ลงมาดิ โอ้ยโดดไม่ถึง มาดิตีตัวต่อ โอ้ยแล้วจะขึ้น โอเค โอ้เป็นทีบาร์ก็จบแล้ว ไม่ต้องมาเป็นไอ้แนทไอ้ดื้อ แนทไม่ดื้อซะหน่อยเอ้าโอเคไม่ดื้อไม่ดื้อเลย ไปไปเลยแนท โอ้ยทีจะแตก แนทลงไม่เป็นเหรอแนทเอ้ยแนท
Take that!
โอเคโอแค่นี้ก็จบแล้วแรปเลย ไหนดมต่อฟุตฟิตฟุตฟิต
Take that!
ดูเหมือนต้องใช้แรปบ่อยๆแล้วก็พอยสามตรงนี้ไว้เคลื่อนที่หมดเลย ไปทางนั้นใช่ไหมโดดนู่นใช่ปะ ใช่แหละไปโดด ไปโดด ไหนฟุตฟิตฟุตฟิต ทางไหนต่อครับ ทางนี้เหรอ แรดดมอย่างกับหมาเลยเนาะพูดเป็นรอบรอบที่สอง
Take that!
โอเคเดี๋ยวก็มาอีกดูทรงอ่ะ ไอ้สี่มอนสเตอร์แนทเห็นสัตว์ประหลาด โอเคลงไปข้างล่างตุ้ม โอ้ยตีอะไรไม่เข้าอ่ะทุกคนอ่อนเกิน อ่ะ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 
ไปไปรีบไปทำ quest ต่อดีกว่าไม่ลีลาไม่รอรี
Excellent work, garçon. I'm
ไม่ต้องชม โอเคไปต่อแม่งรอกันนะ
ไปไปหาบันนี่ อ๋อคือขึ้นมาแล้วลงไหมอ่ะ แล้วผมจะขึ้นได้ปะไม่ใช่ ทำ quest ต่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบันนี่
Merci, thank you, young man. No problem. I came to Iceberg to get to the bottom of the super...
ไม่เป็น หา
Hmm. Here, take this bracelet and tell her... Well, it's worth a try.
ไปไปต่อ เอ่ออัพเนี่ยกัน
Nice!
พอห้างเล่นไงก็ไงก็ตีไงอยู่ละ ไป ไปต่อก่อน โอ้
Hey, Gwen, what's up?
เวนโทรมาทำไม เนี่ยคนกำลังรีบ
Hey, Ben. Check your mission log. There are some new side missions available at
โอเคจะบอกว่ามี side quest ว่างั้นเถอะโอเคโอเคไป เอ้ยอยากรู้ว่าเดินน้ำได้ไหม โอเค
Back at the starting line.
รู้เรื่อง เดินบนน้ำไม่ได้
ไปทางกระปีป่ะ อ่าอ้อมทะเลสาบไปเออเออหัวแตก เออหัวแตกโหทางดีๆมีให้เดิน อะไรอ่ะเรือเหรอ
Hello.
แอดชิกสวัสดีครับ
I've been expecting you.
Uh, cool.
Aren't we all?
I guess. I need to know where he's hiding.
ไป
Ah, yeah. Follow the path.
ขึ้นเรือ รีบขึ้นเรือดีกว่า
Huh?
That is for you.
ไปขึ้นเรือไหมเนี่ยสรุป วอต
Hey, Gwen, what's up?
เป็นมีอะไรครับ
Hey, Ben! Learn anything new about our spooky sorcerer?
Maybe.
ให้เรียนอะไรอ่ะ
A fortune teller gave me this strange riddle. She said, follow the
Hmm.
เออ
According to my research, there's an old road where the people...
เดี๋ยวขออ่าน แป๊บ
torches road.
Good luck, Ben, and be careful.
เบนตัดสาย ปะไปต่อ ตรงไปตรงไปตามทอช
โอเคไปทางนี้ใช่ไหมใช่ปะเนี่ยเราชอบทางลัดว่ะเอ๊ะไปเอ้าไม่ใหญ่เอ๊ะไปไปล้อยังแบบนี้เลยมาเป็นล้อรถเลยนี่มาเพิ่งพูด
สวัสดีครับแอทริก
I found something cool in the cave, but
ฉันเจออะไรจริงๆในถ้ำด้วยแหละ
yay, more of this.
Oh.
เจอหมูป่าเปล่า
Oh. Destiny.
Now that makes
ไปไปต่อ ไปที่ภูเขาอันนั้นเนี่ยทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด โดด ตกใจนึกว่าทางขาด เออเดี๋ยวแดงๆว่าทำไงเนี่ย อ่า เหมือนจะได้ตีบอส เอาว่ะ Diamond Head ว่ะ Diamond Head ว่ะตัวสุดท้าย Diamond Head ตัวที่เป็นถนัดที่สุดคือ Diamond Head ทึบ
I'm back and ready to dish out the Diamond Head Special, a twenty-four karat beatdown.
ฉันกลับมาแล้ว เฮดเฮด ป้า ไหน
อ๋อโอเคต้องกดค้าง เฮ้เฮ้ ไป เฮ้ยว่ะโง่ว่ะ เฮ้ยมีค้างด้วยนะดูดู เออมีค้างด้วยเอาดีเข้ามาดิ ลงมาดิ ต้องให้กระโดดเหรอเฮ้ยลงมาดิ ไปไปต่อแล้วมันเฮด ก็จะ เหมือนจะเลือกทิศทางแบบตรงๆเลือกทิศทางได้อยู่ไปเอ้าไม่มีอะไรจะเข้าทำไมไปเฮ้ยเราต้องเลือกได้อยู่นี่หว่ามาตัวอะไรมา Double Head ลุกแล้วนับเออดีดีสะท้อนกลับไปด้วยอดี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 สะท้อนกลับด้วยใช่อดีมาดีเอายิงมายิงมาให้ยิงให้ยิงอ่าอ้าวโหลีลาว่ะโดดตีฮึบฮึบฮึบไป
My tie to the universe must have attracted.
Oh, come on!
ไม่เอาหน้าในที่สุดก็ได้ครบทุกตัวแล้วหาไฟล์เราเออหาทางอืมนี้ใช่ไหมอย่างนี้ได้ไหม
Don't slip up.
Wait a minute. A horse of great length.
เดี๋ยว ก่อนนะ
Astrid was talking. I wonder what I'd.
ไป
ไปพูดกับมาเรียต้นต้นรถเป็นไรอ่ะไม่รู้ดิเป็นไรสติไม่ตาสตาร์ไม่ติดแห่มันเล่นอะไรทีเดียวมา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 เฮ้ยเอาดีเอาดีแล้วโอ้ยเย่ไปไปต่อไม่มีรอโอ้ยเราก็จะไต่ขึ้นได้อ๋อไว้ไต่ตรงนี้เองโอเคระดับนี้ไม่มีชนหรอกไม่ขี้เกียจไปหามา
เรียดีกว่ามาเรียจ๋าสวัสดีครับ
Welcome back.
Quick! I need.
Why, I can't.
What did this.
I'll admit.
Did he see?
Well, I.
Gah!
ไปด้วยความเร็วสูงสุดเดี๋ยวเกวนก็จะโทรมาอ๋อโอเคเอ้ยหาห้องที่เฮกอยู่เหรอหาไงอ่ะ
Hi.
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเฮกมันอยู่ไหนอ่ะหาทางเข้าไปในห้องเฮกหาทางไปในห้องเฮกเหรอเอ้ยเฮกมันอยู่ไหนล่ะสงสัยไม่อ่านอ๋อเคเคต้องกระโดดก่อนทีนึงเอ้ยหรือว่าต้องไปทางนู้นก่อนอืมกระโดด
Don't slip up. Just skating by.
โอเคเข้า ห้องเฮกได้แล้วสวัสดีเก
Hey, Gwen!
วน
I figured out a piece of the tablet, Ben.
Good to know.
หาเข็ม ทิศ
Guess where I am right now?
What?
ตอนนี้อยู่ในห้องเฮก นั้นนะ
See if you can find an
หาอะไรที่น่าสนใจเออ
I should bring this to Astrid. I bet she can help me figure out where this map points.
แผนที่ โอ้ห้องแค่เนี้ย
Hey, Gwen, what's up?
ไร
Hey, Ben. Check your mission log. There are some new
ไม่ว่างทำ quest หนักอยู่ ปะ Diamond Head โอเค เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆตรงนี้ โอเค คิดไปเอง โอเค
I'm sliding on in.
Oh, Benjamin.
สวัสดีครับแพทริก เอ้ย แมว
No, you were right.
Ah. Oh.
A hero's work is never...
I've hid some of...
I bet those'll help.
ปะ สวัสดีครับแอทริก
Ah.
He found the crystal. I have to stop him.
Here, take this compass. It will...
Hey, this is the...
The path is
Don't worry. This is Ben ten you're talking to.
ไม่ต้อง ห่วงนี่คือเบนเทน ที่กำลังพูดถึงอยู่ โอเคครับ ก็ขอจบด้วย part นี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าจะเป็นยังไง รอติดตามกันชมได้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย